บอยทอยครับลงรถบอยทอยนะครับ
สวย
เจ้าโตไม่รู้ว่าเจ้าโตมาขับเองหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้วันแรกนะครับที่สอบถามว่าเจ้าโตไปไหนเจ้าโตบอก
เอาดักทำไมอะ
ถ่ายภาพยนตร์
เดินล้อรอก่อน ปั่นก่อนเผื่อขึ้น
ไปเดินทำใหม่
เต่าบินเลยเต่าบินก็บอกให้มาอย่างเงี้ย
ไม่มีน้ำนี่ได้น้ำแล้วพักให้มันกินน้ำอ่ะ
เน่ไวๆดิเน่ไวๆยืนหอกทำไม เร็ว
เนี่ยคนพังรถหรือคนเนี้ยแหละ
เร็วเร็วแล้วคันหลังไปไหนอะ
กำลังมา
คันหลังเข้าขาด
กำลังมา
สองขาก็มาได้
คันหน้าไม่เป็นไรคันหลังพังหมดแล้ว
กระโหลกแตกแล้วครับ
ส่งเนไปให้แล้ว
แตกเนินสามอะ
เหลือเนอยู่คนเดียวเนี่ย เอาผู้สูงอายุมาดึงเชือกเนี่ยนะครับ
อะไรก็ไม่รู้ปักเลย
ใช่เหรอ ไม่เอาอะไรเลยอะ
ต้นไหนวะเนี่ย
นู่นไงป้ายติด
ยาวเลยไป